เพราะอะไรเราถึงต้องมาเรียนรู้เรื่องของนวัตกรรมในปัจจุบันนี้ค่ะ ในยุคปัจจุบันนี้คือโลกที่เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วและมีความ complex ซับซ้อนที่สุดค่ะ นวัตกรรมเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยทำให้คุณไปถึงกำไรเติบโตและยั่งยืนค่ะ ในองค์กรตอนนี้มีความยากลำบากมากในการที่จะรันองค์กรเพื่อให้อยู่รอดอยู่ร่วม แล้วในที่สุดองค์กรทุกองค์กรอยากจะอยู่อย่างมีความหมายในโลกใบนี้ค่ะ นวัตกรรมคือคำตอบสำคัญที่จะช่วยทำให้คุณไปถึงจุดนั้นค่ะ แต่ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนสงสัยก็คือ แล้วยังไงอะฉันไม่เห็นเข้าใจเลยคำว่านวัตกรรม แล้วยังไงอะฉันไม่เห็นเข้าใจเลยว่า แล้วฉันจะสร้างสรรค์มันขึ้นมาได้อย่างไร อุ๋ยนะคะ ดร.อุ๋ย วิริญญาอรเหลืองบริบูรณ์ค่ะ หรือทุกคนชอบเรียกกันว่า ดร.อุ๋ย Easy Innovation นวัตกรรมสร้างได้ค่ะ มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีค่ะ ในการพัฒนาสินค้าใหม่ค่ะ ปัจจุบันเป็นวิทยากรและเป็นที่ปรึกษาทางด้านพัฒนาองค์กรแล้วก็ส่งเสริมนวัตกรรมค่ะ งานของอุ๋ยเคยจดสิทธิบัตรที่ญี่ปุ่น แล้วก็ช่วยเหลือหลาย ๆ องค์กรค่ะ ในการเปลี่ยนพนักงานธรรมดาให้เป็นนวัตกรสร้างกำไรค่ะ การเรียนรู้ในครั้งนี้จะช่วยทำให้คุณเข้าใจว่าเพราะอะไรคุณถึงต้องสร้างนวัตกรรมค่ะ แล้วนวัตกรรมคืออะไร เพราะอุ๋ยเชื่อว่าถ้าคุณเข้าใจว่านวัตกรรมคืออะไร คุณจะมี mindset ที่ถูกต้องต่อการสร้างนวัตกรรม รวมถึงตอนท้ายของคลิปเราจะมาชวนคุณค่ะ สร้างสรรค์นวัตกรรมกันแบบง่ายๆ รวมถึงสร้างวัฒนธรรมในองค์กรที่ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมด้วยค่ะ เราชวนคุณมาเรียนรู้ร่วมกับเรานะคะ